ไปดูกรณีคนร้ายบุกเดี่ยวกันบ้างคุณผู้ชมคะไปจี้ชิงทรัพย์นะคะที่บริเวณหน้าธนาคารกสิกรไทยแถวแถวศรีนครินทร์คือมีพนักงานเขาขนเงินมาจะไปใส่ตู้ เอ ที เอ็ม แต่ว่าอยู่ดีๆก็มีคนร้ายแล้วไม่ได้มาธรรมดามาพร้อมอาวุธปืนด้วยคุณคุณสุชาดาคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสงสัยว่าน่าจะเป็นพนักงานที่เคยทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งนี้แล้วลาออกไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเองนะคุณธนิการ
อืม ค่ะ ค่ะเพราะว่าก็รู้ด้วยนะคะว่าพนักงานเขาจะเอาเงินมาใส่ตู้ เอ ที เอ็ม เมื่อไหร่ช่วงเวลาไหนเนี่ยนะคะสังเกตการมาดีทีเดียวที่ทางตำรวจสน.บางนารับแจ้งมานะคะก็คือนี่แหละค่ะบริเวณหน้าธนาคารกสิกรไทยตรงถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยเจ็ดคนร้ายเนี่ยนะคะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดคือเป็นชายแต่งกายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกสีดำเนี่ยนะคะมีอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าไปจี้พนักงานค่ะพนักงานบอกว่าตอนนั้นกำลังขนเงินอยู่นะคะมีสี่กล่องมูลค่ารวมๆกัน หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น กว่าบาทด้วยกันพอก่อเหตุเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะเป็น Honda รุ่นเวฟสีดำไม่ติดป้ายทะเบียนแล้วหนีไปทางแยกศรีอุดมพนักงานที่อยู่ในธนาคารก็ตกใจนะคะบอกว่าเห็นคนร้ายมาสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนหน่อยๆนะคะแล้วก็มาทำการจี้เงินไปทั้งหมดสามกล่องด้วยกันคนร้ายนะคะก็เห็นแล้วนะคะว่าไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเพราะฉะนั้นการจะติดต่อเนี่ยอาจจะยากสักนิดนึงพนักงานเขาก็ไม่กล้าต่อสู้ขัดขืนด้วยเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอันตรายค่ะ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังอ่ะคุณผู้ชมบอกว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจากหมู่บ้านก่อนที่จะไปจอดอยู่ใกล้ๆกับตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารแล้วจากนั้นก็ใช้ปืนออกมาจี้พนักงานธนาคารบอกว่าให้ส่งกล่องเงินมาให้และหลังจากนั้นค่ะคนร้ายก็เอากล่องเงินสามกล่องวางซ้อนๆกันนะคะแล้วก็ อยู่ระหว่างเบาะกับคอรถเนี่ยแหละเป็นช่วงที่คนร้ายเนี่ยพยายามเอากล่องเงินเนี่ยไปเก็บแล้วก็ขับรถหนีออกไปค่ะคุณผู้ชมลองฟังคำให้สัมภาษณ์ของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ดูค่ะ
มันก็ไปจอดรถตรงโน้นมันก็ขึ้นไปธนาคารแล้วมันก็เอาปืนไปขู่เขา แล้วมันก็ได้ตังค์ไปมันก็เอาตังค์ใส่รถมันมันก็ขี่ไปทางโน้น
ใช้เวลานานไหม
เขาไม่นานหรอกแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวประมาณกี่นาทีอะ
ก็ ป้าก็บอกไม่ถูกว่ากี่นาทีนะ
ตอนแรกมันเป็นยังไงบ้างอะตอนแรกอะตอนแรกตอนแรกอะตอนแรก
ฮะ ตอนแรก
อืม
ก็มาขี่รถลงไปนี่แหละมันก็ไปจอดตรงนู้นมันก็ขึ้นไปมันยืนอยู่สักพักหนึ่งเขาเอาตังค์ให้มันมันก็ลงมา ลงมาแล้วมันก็ไปทางนู้น ฮะ ไม่มันไม่ได้ใส่ถุงนะ ขู่ มันเอาปืนขู่เขาอะไร
ขู่
เขาก็เลยเอาสตางค์ให้มันแล้วมันก็ใส่รถมันก็ออกไปทางนู้น ป้าก็เห็นแค่นั้นแหละ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกนะคะว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะรู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างนี้ด้วยเพราะว่าแถวแถวสวนหลวงรเก้าเนี่ยมันแยกไปทางถนนศรีนครินทร์แล้วก็จะมีซอยย่อยๆที่สามารถซอกแซกหลบหนีไปได้หลายเส้นทางคุณธนิการ
ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะก็เลยต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะไล่เรียงกันมาเลยทางเจ้าหน้าที่ก็บอกนะคะบอกว่าตอนนี้จำลองเหตุการณ์ดูว่าคนร้ายเขาหลีกหนีใช้เส้นทางไหนไล่ตรวจสอบกันไปตั้งแต่ศรีอุดมไปตามแนวถนนศรีนครินทร์นะคะหวังจะต้องเอาตัวคนร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีให้ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเข้าใจนะคะว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เป็นคนในมาก่อนหรือเปล่า
อืม
ก่อนหน้านี้ไปตรวจสอบประวัตินะคะเข้าใจว่าเป็นอดีตของพนักงานบริษัทโปรเกรสประกันภัยด้วยนะคะก็ต้องไปตรวจสอบมานะคะว่ามีพนักงานคนอื่นอีกไหมที่เคยมีประวัติถูกลาออกหรือว่าถูกให้ออกมาก่อนก็ต้องตามหาตัวมาให้ลงโทษจนได้ค่ะ
ค่ะท่านผู้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรบอกว่าตอนนี้ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าต้องไปติดตามกล้องวงจรปิด มีความเป็นไปได้ที่จะมีทั้งคนในรู้เห็นหรือว่าอาจจะมีคนนอกที่คอยดูลาดเลาอยู่นะคะตรงนี้เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนจากการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีการปล้นรถขนเงินบ่อยอย่างก่อนหน้านี้แซมโก้ที่ไปเก็บเงินให้ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะก็มีกรณีนี้เกิดขึ้นแล้วก็ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนจะมีความชัดเจนเพราะว่าเขามีการออกหมายจับผู้ต้องสงสัยนะคะที่คาดว่าน่าจะไปจี้ชิงถุงเงินของแซมโก้ที่ถูกขโมยไปแปดล้านแปดแสนบาทที่พัทยาแล้วบอกว่าบุคคลต้องสงสัยคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นอดีตทหารหน่วยซิลของกองทัพเรือ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วพบว่านายคนนี้มีประวัติในคดีฆ่าคนตายมาก่อนด้วย
ค่ะซึ่งล่าสุดนี่ก็ถูกจับกุมไปแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยโดนจับตัวไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าศาลเนี่ยตอนนั้นบอกว่าหลักฐานยังไม่เพียงพอก็เลยยกฟ้องไปก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่ออกมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ